โตวันนี้ดีมากครับ คือผมรู้สึกว่าคือเรื่องโภชนาการอะเรื่องอาหารเรื่องการกินอะสำคัญมากสำหรับคนที่ออกกำลังกาย
ครับ
หรือว่านักกีฬาไทยทุกคนอะพอ Ajinomoto เขาเห็นว่าแบบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ โภชนาการเป็นสิ่งสำคัญอะผมชอบไอเดียนี้มาก แล้วการทำ
อืม
canteen โดยที่นักกีฬาเขาไม่ต้องคิดอะเขาซ้อมอย่างเดียวแล้วก็ได้กินอาหารอะไรดีๆ
ครับ
แบบนี้ผมชอบมากครับ
ครับ
อืมอย่างเราเป็นคนให้ความอ่ะต้องการ
ก็ก็ ครับก็ก็รู้สึกดีครับที่ภาครัฐกับเอกชนร่วมงานกันแล้วก็ช่วยกันพัฒนาให้วงการกีฬาไทยมันไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพครับ
อืมอย่างเราก็คือมองว่าอาหารสิ่งสำคัญเพราะอย่างเราก็เป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยจะจะรู้เลยว่าโภชนาการคือสำคัญมาก
สำคัญมากพี่สำคัญมากแล้วก็คือการกินดีอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มันคืออาหารคลีนมันยากด้วยเนาะที่เราจะทำให้มันคือคงที่อ่ะคือกินทุก
เออ
อืม
วันให้มันให้มันไปเรื่อยๆได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันยากคือมันต้องอร่อยด้วย แล้วเขาทำได้ให้มันอาหารที่สุขภาพดีด้วยแล้วอร่อยด้วย
อืม อืม
ผมชอบมาก
เออ
วันนี้ได้ลองกินไหม
กินพี่
กินครับ
เป็น
ไปยังไง
กิน
ไงอร่อยไหมจริงไหม
ผมกินทุกลายเลยครับ
อร่อย
เอาหมดเลยอร่อยมาก
อร่อยจริงอร่อย
ชอบอะไรที่สุดข้าวข้าวปั้นตรงปก power ball ชอบอะไรใช่ไหม
เพาบออร่อย
เออ
เออ
เพาบอกินง่ายด้วยเพาบอกตัวที่เป็นทูน่ากะเพราอ่ะอร่อย
เออ เออ
แล้วก็ตัวที่เป็นซุปไข่ก็อร่อยมากเลย
อ่าไข่น้ำ
อืม
ไข่น้ำอร่อย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อย
อย่างตัวเราลองทำ Powerball เรารู้สึกว่าทำยากไหมหลายคนบอกว่าอาหารที่มันจะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากไป
ไม่ยากนะ ผมว่าอันเนี้ยง่ายแล้วพอทำสมมติว่าคุณไม่มีเวลาใช่ไหม
อืม
ทำทีเดียว ก็คือสมมติว่ามีเวลาหนึ่งวันทำทีเดียวแบบใช้กินได้สามวันหรืออะไรอย่างนี้เลยอะเออผมว่ามันทำง่ายสนุกด้วย
อืม
มันก็เหมือนแบบอ่ะสมมติว่าอยู่กับแบบ เพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยมานั่งทำร่วมกันเนี่ยมันสนุกดี
อืม นี่เฟยจะลอกสูตรไปทำที่บ้านไว้กิน
เออ
ใช่เมื่อกี้จดไปแล้วฮะ
ตอนเช้าด้วย
เออพี่นานเคยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออมีร้านก๋วยเตี๋ยวครับแต่คงคิดว่าคงใช้ด้วยกันไม่ได้ฮะ คิดว่าใช้ด้วยกันไม่ได้ครับผม
จะเห็นไข่น้ำไปหัวก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ใช่
ไม่น่าได้ไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยครับ
เออ อ่ะอย่างอย่างวันนี้เราได้มาเห็นว่าเออนักกีฬาไทยก็ได้รับการดูแลที่ดีอย่างนี้มันยิ่งเหมือนกันต่อยอดให้เขาได้มีแบบพละกำลังมี
อืม
ใช
จิตใจที่ไปต่
อืม
่
อสู้อะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ดีครับเอออ่ะพูด
สุดๆอืม ก็ดีครับเพราะว่าเขาหนึ่งคือช่วยประหยัดกระเป๋าตังค์น้องๆนักกีฬาคือ
เออ
เออ
เขาไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายเองแล้วก็ช่วยทำให้เขาเนี่ยมีเวลาไปตั้งใจซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองในการแข่งจริงๆ
อืม
อืมได้โฟกัสจริงๆ
ใช่
เออ
มากขึ้นดีครับเพราะว่าปีนี้เราเอาจริงครับปีนี้เอาจริง
อืม
เออสุขอนามัยข้างในคือดูดีมากเลย
ใช
ดีดีมากสะ
สถาน่ที่ทุกอย่าง
สะอาดเลยสะอาดแล้วทุกอย่างรายอาหารมันดูน่ากินไปหมดเลย
เออ
ครับผม
เออ
ซึ่งเข้าใจว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าร่วมงานกันของเอกชนกับภาครัฐผมว่าครั้งต่อๆไปก็อยากให้มีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เออ
อืม
เออ
ดีมาก
อ่ะงั้นให้กำลังใจนักกีฬาครั้งนี้กันหน่อยฮะในการไปคว้าเหรียญทอง
เดือนหน้าแล้วเดือนหน้าแล้ว
ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็ไม่ใช่แค่นักกีฬาต้องสู้คนเดียวเราต้องสู้ไปกับนักกีฬาด้วยครับฝากให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนด้วยครับนักกีฬาทุกคนสู้ๆครับ
อ่า
การ
ก็อยากให้ทุกคนร่วมกันเชียร์ครับเพราะว่าทุกเสียงของแรงเชียร์เนี่ยมีผลต่อนักกีฬามากๆก็ช่วยกันเชียร์เยอะครับ
เออ เออถ้ามีโอกาสไปได้ก็ไปเชียร์สถานที่จริงครับผม
อ่า
ใช่
เออกำลังกำลังเสียงมันสู้ช่วยเนาะ
อ่าฮะโอเค
อ่ะโอเค
ขออนุญาตถามเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เลยดีกว่ากับเรื่องของโอฮาน่า
ครับ
ของมีน
ครับ
ที่เขาก็เหมือนกันหลายคนจะรู้สึกว่าเขาก็มาสนิทกับกลุ่มพวกเราด้วย
ครับ
เอาตอนแรกก่อนที่ได้เห็นข่าวนี้ออกมาเราเองตกใจไหมคะในฐานะที่รู้จักทั้งตัวเดอะมีนเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ก็ตกใจก็รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละครับก็รู้พร้อมทุกคนคือเราก็ไม่คือเราไม่ได้รู้เรื่องภายในเพราะว่ามันเป็นเรื่องของฝั่งเขา
อืม อืม
ของฝั่งเราเราไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆเราอยู่ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นเพื่อนเราจะไม่ผมจะไม่ได้ถามอะไรถึงเรื่องฝั่งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝั่งที่ผมรู้เรื่องพร้อมๆกับทุกๆคนไปพร้อมๆกันครับ
อืม
ได้มีหลังไมค์ไปสอบถามหรือให้กำลังใจหรืออะไรยังไงบ้างคะกับตัวของเดอะมีนเองที่เขาก็ตอนนี้ก็คือน่าจะเครียดพอตัวเลย
คือจริงๆผมไม่นับว่าเป็นแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเครียดผมว่าทุกฝ่าย
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่งโอฮาน่าเองหรือว่าเป็นฝั่งของแฟนคลับเองทุกคนเสียใจทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันหมดครับเพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนต้องได้รับกำลังใจเท่ากัน
อืม อืม
อืม
เหมือนเราตัวเราเองก็ถูกโยงด้วย เพราะว่าหลังจากที่มีนมาสนิทกับแก๊งเราก็แบบปลีกตัวออกจากโอฮาน่าไปอะไรอย่างเงี้ย
บางคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้น
อืมไม่ผมพวกผมไม่เกี่ยวครับผมไปเที่ยวเฉยๆครับ
เออ
ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่าผลประโยชน์อะไรร่วมกันใช่ครับ
อืม
จริงๆจริงๆเราเห็นสังเกตเห็นอาการเครียดเขามา มามานาน
ก่อนหน้านี้ไหมคะหรือว่ายังไง
ก่อนนะ
ไม่ครับไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
อ่า
ช่วงเดินป่าเขาก็
ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีการปรึกษาอะไรกับพี่เฟยกับพี่การอะไร
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีอะไรครับคือพวกผมเวลาไปเดินไปเที่ยวกันก็คือ
ก็คือไปเที่ยว
ก็ไปเที่ยวครับไปเดินป่าก็คือไปเดินป่าจริงๆไม่ได้คุยอะไรกัน
อ่า เดิน โฟกัสโฟกัสอยู่ที่การท่องเที่ยวไม่ได้โฟกัสว่า
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
พื้นเพชีวิตของคนตอนนี้เป็นอะไรยังไง
ใช่
คือแค่โฟกัสว่าให้เดินแต่ละก้าวไม่ล้มก็ยากมากพอแล้วครับ
คือ
ใช่ฮะ
คือเรามีเป้าหมายตอนเดินคือขึ้นไปถึงยอดให้ได้เท่านั้นเลยฮะ
ใช่ คือขึ้นไปถึงยอดให้ได้ลงกลับบ้านให้ปลอดภัยแค่นั้นยากมากแล้ว
ใช่
ให้ให้เข่าไม่ปวด
ครับ
ใช
มากอะไร
่
โอ้โหแค่นั้นก็ปัญหาแล้วฮะ
แล้ว
อ่า
ครับใช่
แล้วจริงๆมีโอกาสได้ไปทริปกับตัวของเดอะมีนบ่อยไหมคะสำหรับตัวของการกับเฟยเองเนี่ย
บ่อยครับก็เรียกว่าไปกันเกือบทุกทริป
เราไปกันมาสามสี่ครั้ง
อ่า
ใช่ครับใช่
เหมือนแบบเวลาเราไปซื้ออุปกรณ์เดินป่าอะไรแบบนี้เราก็แบบช่วยแนะนำเขาด้วย ที่
ครับก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์เดินป่าก็ก็แนะนำเรื่องปกติว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ครับ
ครับ
คนก็สังเกตว่าแบบว่า เวลาเราเลือกซื้อของให้กับมีนแบบเนี้ย ราคามันจะสูงกว่ากับเวลาเราพากระทิงไปเลือกซื้อของ
เมื่อ
คน
คือ
คนถึงขั้นนี้เนี่ยดูกันละเอียดนะ
เออคุณคุณคุณจับสังเกตรายละเอียดเยอะ
คือผมว่าผมว่ามันโยงกันมั่วไปหมดแล้วครับผมว่าไม่เกี่ยวคือเพื่อนแนะนำของให้เพื่อนมันก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะหมายถึงว่าผมอ่ะไอการบอกว่าอันนี้เข้ากับผมดีผมก็แนะนำไปตาม
เออ เออ อ่า ใช่ใช่
อ่า
ตามส่งตามตรงจะให้ผมแนะนำของไม่ดีมันก็คงไม่ใช่
คือคือจริงๆเราไม่ได้เลือกของเดินป่าจากราคาด้วยซ้ำครับเรา
อ่า
อืม
เลือกจากการใช้งานจริงๆ
ใช้งานอ่า
อืมเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้โยงอันนี้
ใช่
เออ
อาจจะเลอะไปหน่อย
ทั้งทั้งในมุมของความเป็นเพื่อนของคนที่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแอบเสียดายไหมคะอย่างที่บอกว่าหลายคนรู้สึกโหโอฮาน่ามันมีความแบบ
อืม
มันเหนียวแน่นมากเนาะแล้วอยู่ดี
เหนียวแน่น
อืม
วันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์นี้เราช็อกเราเสียดายเราเสียอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อันนี้ผมขอไม่พูดถึงฝั่งความรู้สึกนี้เลยดีกว่าครับ
ไปอีก
เออ
เพราะว่าแค่ฝั่งนั้นเขาก็แย่มากพอแล้วครับ
อืมอืม
ครับ
จริงๆจะมีทริปไปกับทางฝั่งมีนอีกไหมหลังจากนี้
หลังจากนี้
คือสุดท้ายมันเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมว่ามันก็มันก็มันพอมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องกันเนาะผมว่าต้องแยกกันให้ออก เที่ยวก็ส่วนเที่ยว ผมว่าอย่างน้อยเขาก็ยังเป็นเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ผมคนหนึ่ง
ครับ
เออผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้มีอะไรเสียหายที่เราจะยังรู้จักกันไว้แล้วเป็นเพื่อนกันครับ
แล้วหลังจากที่มันมีข่าวเราได้คุยหรือว่าได้ส่งกำลังใจอะไรให้
มีครับมีมีทักไปให้กำลังใจครับ
อ่า
ได้ได้ feedback จากตัวน้องไอตัว
อ่าน้อง
เพื่อนยังไงบ้าง
ตัวผู้ตัวพี่ก็ feedback กลับมายังไงบ้าง
ก็คุยกันนะครับ ก็ให้กำลังใจกันปกติว่าสุดท้ายแล้วเขาก็หมายถึงว่าเขาก็ยอมรับผิด
อ่า
ในส่วนที่เขาทำ
อ๋อ
จริง ๆ เพราะฉะนั้นผมก็บอกแค่ว่าเออก็รักนะ ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราผิด ล้มแล้วเริ่มใหม่ อดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้
ครับ
ครับ ผมอนาคตก็ทำให้เต็มที่แค่นั้นเองใช่ครับ
อย่างคราวนี้พออ่ะปัญหาคนก็จะพอจะทราบกันว่าเกิดจากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่ในส่วนของเราเองเราเราเวลาการทำงานของเราเราแบ่งหน้าที่ยังไงเพื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับกับทางของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง ๆ ก็หมายถึงว่าฝั่งฝั่งบ้านหลังบ้านของผมใช่ไหมฮะ
เพราะหลายเพราะหลายๆเคสเขาก็แตกกันด้วยเรื่อง
เรื่อง
เงิน
ก็ใช้คำว่าเรื่องเงิน
ครับ
นั่นแหละครับพวกผมเนี่ย
เออ
คือจะคือจะให้พูดจริง ๆ ตอนเนี้ยครับ เงินอยู่ในอากาศ
อยู่ที่เราคว้ามันยังไง
พวกผมสองคนยังไม่ได้เอาเงินอะไรออกมา
ยังไม่ได้คว้าไว้
ยังไม่
เอาออกมาไม่ได้ด้วยครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นพวกผมตอนนี้
ยังแตกกันไม่ได้
โอ้แตกไม่ได้ครับไม่มีทางโกงกันครับ
ไม่มีไม่มี
ผมรู้จักที่บ้านมันมันรู้จักที่บ้านผมผมว่าตามมาถึงบ้านเลยเทะใช่
แต่เราก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนไหมคะในในส่วนของเอ่อของทีมของเราที่เราทำกันว่าใครดูแลส่วนไหนอะไรยังไง
ชัดเจนครับชัดเจน
ใช่ใช่ชัดเจนครับแล้วก็ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสแล้วก็เรา
ครับ โปร่งใส
โปร่งใสไง
เออ
หมายถึงว่าเรารู้ transaction กันว่าเราแบบเออเราเราไม่ได้มี
ครับ
ลับลมคมในกัน
อ่า
เออ
โปร่งใส
ครับ
มีการบริหารจัดการแบบดีใช่ไหมแบบเราไม่กลัว
เราเรา
ครับ อันนี้เป็นเรื่องหลังบ้านแล้วครับ เป็นเรื่องหลังบ้านแล้ว
ครับ
ครับ
วันนี้มีวันนี้มีข่าวร้อนเรื่องในวงการบันเทิงด้วย สี่ร้อย ล้าน เราเคยถูกชวนบ้างไหม
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อ้าว
น่าจะใหม่เกิน
น่าจะใหม่เกิน
พี่พี่อัปเดตเร็วมากเลยฮะ
ล่าสุดเลยอะ
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่รู้เรื่องเลย
เอาเอาเอา
งั้นเอาเรื่อง
ดีไหม
เรื่องนี้ดีกว่าค่ะในฐานะที่เป็น
Influencer
อินฟลูเอนเซอร์เหมือนกัน
อย่างกรณีที่มันมีข่าวดราม่า
ขึ้นไปแบบ
อ่า
เวลาเราไปในที่ต่าง
เอ อมุมมองเรา influ เหมือนกันไม่ได้
เพราะเรา
แบบใจเลยอะ
พูดยากมากเลยครับ พูดยากมากเลย ผมรู้สึก
เอาในมุมมองเราได้ไหมที่ว่า
ไม่ควรแล้วกัน ไม่ควรไม่ควร ไม่ควรจะมีใครทำที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ในกริยาแบบนั้น ผมรู้สึกว่าสิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยมันมีอยู่ แต่ว่าสิทธิของเราไม่ควรจะไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นครับ
มันมันมีผลต่อภาพรวมของ influ บางคนก็อาจจะอ่ะเขาแยกแยะได้นะแต่บางคนก็จะเหมารวมว่า influ ชอบเป็นอย่างนี้แหละชอบหาแสงชอบเอ่อเอ่ออะไรก็เป็นคอนเทนต์ตลอดเวลาเออ
สร้างกระแสเพื่อให้เป็น
เออผมรู้สึกว่าใช้คำว่า influ ก็เหมารวมมันก็อาจจะเกินไปหน่อยอืมก็จริงๆผมว่าให้นับเป็นรายบุคคล
อืม
ดีกว่า
อย่างตัวเองเวลาจะทำอะไรคอนเทนต์อะไรสักอย่างต้องต้องดูรอบข้างไว้รอบ
ต้องเช็คถี่ถ้วนไหม
อุ้ยมากครับเราเราเรา concern
ต้องดูต้องดูต้องรอบคอบขนาดไหน
เรา concern กันหมดเพราะว่าเรา เราทำคอนเทนต์กันบนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นหลักแล้วก็เราแคร์ทุกอย่างรอบตัวเราไปเดินป่ากันเนี้ยเราเก็บขยะทุกชิ้นลงมาเพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยแล้วก็เราเริ่มสิ่งที่ดีได้ด้วยตัวเราเราก็ทำตัวเราเองให้ดีก่อน
อืม อืมหมายถึงว่าเราเห็นเวลาเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรกับคนรอบข้างที่เขาทำอะไรแล้วเราไม่ชอบอะครับเราก็ไม่ควรจะทำเอง
อืม
เออ
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย human error มันเกิดขึ้นได้
เออเออ
อ่า
human error มันเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำลงไปจริงๆ
เออ
อันเนี้ยมันก็ต้องเป็น case by case ไป
ครับ
เรียกว่าเออ
คำว่าอ่ะพี่ก่อน
เรียกว่าเราก็คือต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะแน่นอนเราอยู่ในจุดที่ มีคนทุกเพศทุกวัยเขามาจับจ้องแล้วก็มาติดตามอะเนาะ
จับจ้อง
ก็จริงๆก็ใช้คำว่าแสงส่องอยู่ตลอดก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นคนก็จับจ้องจะจับผิดเราอยู่แล้วว่าเราทำอะไรไม่ดีตรงไหนยังไงเพราะฉะนั้นเราควรจะเป็นคนที่คือคนน่ะเราคืออินฟลูเอนเซอร์เรา influence คนให้คนทำตามเรา
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือทำให้ดีที่สุดที่คนมาทำตามเราแล้วมันจะไม่ได้ไปในทางที่ผิดเออครับ
อ่า
อ่ะอย่าง influ มันก็ยังเป็นอาชีพใหม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อย่างในมุมมองเราที่เราทำงานอยู่อะไรเงี้ยเราคิดว่าจริยธรรมของ influ จริงๆเนี่ยใจมันควรจะเป็นยังไงอะไรยังไง
ต้องเป็น
โอ้ยผมว่ามันผมพูดคำว่าจริยธรรมโดยตายตัวมันคำนี้มันยากมากเลยมันผมไม่แน่ใจว่านิยามของมันคืออะไรกันแน่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ควรไปเบียดเบียนคนอื่น
อืม
แค่นั้นเองคือเราทำเราเชื่อแบบนี้แต่ความเชื่อของเราไม่ควรจะไปครอบ
อืม
คนอื่นแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
อ่ะถามถึงเพื่อนเราบ้างล่าสุดลงรูปแบบพร้อมกัน story
ก้อยทอบก้อยทอบ
ยังไงคะ
แล้วผมไม่รู้ครับเขาก็แชร์จริงตอนแรกผมก็อยากแชร์เหมือนกันผมแค่ไม่ได้แชร์เฉย
อ่า
เออดีแล้วที่เราไม่แชร์ไม่งั้นจะเป็นสาม
ใช่เออมันจะแปลกๆเนาะเออแต่ว่าไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับผมว่ามันก็
เออ
อ่า
คือ
น่าเป็นความบังเอิญ
คือรูปนั้นมันก็น่ารักแหละคือรูปของนัทกับฟ้าใช่ไหมมันก็น่ารักมันก็เป็น
อ่า ใช่
moment ที่แคปชั่นมันก็ดีรูปมันก็น่ารักก็แชร์กันผมว่าคนอื่นเขาเขาแชร์กัน
อ่า อ่า อ่า
เราก็ไปจับเขาคู่กันเฉยๆเออ
เออคือเราก็ยังจ้วงอยู่ทุกวันนี้ยังจ้วงพายอยู่
ครับ
จุ
เออจ้วงเรือไหม
โอ้ผมกดมอเตอร์อยู่ฮะ
<laughs>
ผมก็ยังกดมอเตอร์อยู่ครับใช่
เออ
สำหรับสำหรับมุมมองเราคิดว่าตอนนี้มันไปถึงขั้นไหนแล้ว
ใช่ โอ้ยอันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องถามเขาครับ
มันออก
อันนี้ผมไม่รู้ว่าขั้นไหน
เรือมันออกจากท่าหรือยังเรือมันออกจากท่าหรือยัง
เออ
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ย รอละกัน
อ่า
อย่าไปเร่งเขาผมบอกไปแล้วของนี้
อ่า
บอกเราเองก่อนบอกตัวเองก่อน
ของ
เออ
เออมันเพราะมัน
เพราะเรามอเตอร์
อ่ะผมเองเหรอ
เออ
ผมผิดเองเดี๋ยวผม
ไม่แต่เราบอกว่าเป็นหน้าที่เราพอไง
อ่ะใช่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 
อ๋อ อ๋อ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 
อ่า
ให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกผมสองคน
อ่า
ก็ได้ครับในการแบบว่าช่วยการประคับประคอง
อ่
เออ
ให้เรือลำนี้มันไม่จมหายไป
า อ่า
แต่ว่ามัน
ครับ
ดูเหมือนท็อปเขาก็แบบจะถอดใจไปแบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไร
ไม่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 
เอาเอา
อืม
โอ้ย
เอ้ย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 การ
เขายังไง
การคือปฏิเสธเร็ว
การ
การการยังไง
มาก
การรู้เปล่าการจะป๊อก
การ การยังไงการดูดู
ไม่ทำไมไปคิดอย่างนั้นล่ะ
เออเออเออ
react เร็วมาก
แต่แต่เป็นผลลัพธ์ที่ดีเนาะ
ครับครับผมครับ
ดีดีดีครับดี
ครับ
แสดงว่าดูมีวิแววนะเนี่ยเพราะว่ารีบ
ดีดี
เออ
ปฏิเสธแล้วอย่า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 
react เลยอ่ะ
เออ
ไม่ถอดใจเนาะ
ก็น่าจะไม่นะฮะ
ครับก็
เออ
รอรอครับรอรอรอ
หรือหรือว่าเพราะคนเชียร์เยอะ
เออ เขาก็เลย
ไปหรือเปล่าเขาก็เลยอาจจะแบบ
ยังยังไม่ก่อน
คือผมว่าผมว่าให้ทุกคนน่ะรอฟังจากปากเขาเอ
อ่า
อดีกว่า มองสายตาบางทีมันอาจจะไม่รู้เออบางทีเขาอาจจะแค่เหนื่อยหรือเปล่าหรือจริงๆเขาอาจจะเป็นแค่
อ่า อ่า
เกรงใจหรือเปล่าเออให้เกียรติหรือเปล่าเอ
อ่า อ่า
อ
หรือหรือชาวเน็ตต้องเงียบๆไปบ้างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ
เพราะบาง
อย่าเพิ่งกระตกกระตากอย่าเพิ่งกระตกกระตากอะไรอย่างนี้
ตัวแรงเออ
จินได้
เจนได้เจน
อะไร
เออจินได้ไม่ว่าแต่ว่า
ได้
อย่า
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 จินตนาการ
กดดัน
อย่า
เกิน
เขาอย่ากดดันเขา
กดดันเลยอย่ากดดันเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียด
เออ
โอเคนะ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ